กวางก็คือทาไปเลยจ้าแบบจุกๆไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยมันแบบน้อยมากดูดิ สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะคลิปนี้นะคะก็มาแบบหน้าสดกันอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะของ Clearnose นั่นก็คือครีมกันแดดที่เขาออกใหม่นะคะเป็นแบบซองก็คือช่วงนี้เป็นเทรนด์มากเกี่ยวกับการทาครีมกันแดดก็คือมีกระแสออกมามากมายว่าเราควรที่จะทาครีมกันแดดยังไงบางคนก็บอกว่า2ข้อนิ้วนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงอะเราอะก็ควรที่จะทา2ข้อนิ้วนะคะปกติกวางก็ทา2ข้อนิ้วอย่างเงี้ยการทากันแดดเราสามารถที่จะแบบว่าทาแบบเยอะๆได้ทาซ้ำระหว่างวันก็ได้นะคะเพราะว่ากันแดดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเกิดริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็พวกฝ้ากระที่เกิดจากแดดนะคะแล้วก็พวกรอยดำรอยแดงที่แดดเนี่ยจะทำให้ผิวของเราอะมันมีความคล้ำอะไรเงี้ยมากขึ้นซึ่งการทากันแดดเนี่ยช่วยได้เลยแล้วก็พวกริ้วรอยก่อนวัยนี่คือแบบต้องกันแดดเท่านั้นนะคะซึ่งตอนนี้ Clearnose เขาก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาซึ่งเป็นกันแดดเหมาะกับตอนนี้มากดู SPF มา 50 นะคะ PA บวกบวกบวกก็คือ PA 4บวกแล้วก็คือตัวนี้ดีตรงที่เราสามารถทาแบบ2ข้อนิ้ว3ข้อนิ้วหรือแบบทาเยอะกว่านั้นก็ได้เพราะว่าไม่หนักหน้าไม่เป็นคราบไม่มันแล้วก็เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายไม่วอกไม่ลอยนะคะสามารถทาก่อนแต่งหน้าได้เลยแล้วก็ทาทับเมคอัพได้ด้วยซึ่งวันนี้เราจะมาลองให้ดูกันอ๋อตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนเอ้ยไม่ใช่พาราเบนไม่เกี่ยวนะคะพูดผิดแล้วก็ไม่มีสารสังเคราะห์ที่ทำให้ไม่วอกนะคะมีส่วนผสมของเซรั่ม5ชนิดนะคะซึ่งเหมาะมากกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเนาะเราจะมาทาให้ดูกันนะคะแล้วก็เราจะมาทดลองทดสอบกันว่า Clearnose ตัวนี้ที่เขาเคลมไว้ว่าสามารถทาได้ทั้งวันคุมมันบางเบากันน้ำกันเหงื่อเนี่ยตอนเย็นนะคะสภาพผิวหน้าของเราเนี่ยจะยังเป็นยังไงจะยังแบบโอเคไหมซึ่งวันนี้กวางจะแบบไม่ซับหน้าเลยนะคะเราจะมาดูกันว่าผิวของเราเนี่ยมันจะยังแบบมีความฉ่ำสวยอะไรเงี้ยอยู่หรือเปล่าหลังจากทาครีมกันแดดอะทากันแบบว่าอุ๊ยหลุดกันแบบว่าทาให้ดูแบบนี้เลยที่เขาแบบว่าช่วงนี้เขาฮิตกันก็คือทาตรงข้อนิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งปกติอะกวางก็คือทาไปเลยจ้าเต็มมือไปเลยจ้า ทาไปเลยแบบจุกๆอันนี้เดี๋ยวกวางทาก่อนรอบแรกนะมันจะเลยอะสองข้อไปเลยอะไหนๆก็ไหนๆละ นี่นะคะทากันไปเลยแบบจุกๆให้เห็นกันไปเลยปาด อันนี้กวางจะขอแบบปาดก่อนรอบแรกนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทาซ้ำอีกหนึ่งรอบติดผมสักเล็กน้อยมาทาไปเลยจ้าอันนี้ก็คือเป็นการลองใช้ครั้งแรกเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระหว่างวันผิวหน้าเราจะยังแบบโอเคอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวตอนเย็นกวางจะลองมาทับเครื่องสำอางอีกรอบนึงนะคะว่าจะสามารถทาได้ไหมอะไรเงี้ยเผื่อแบบว่าสำหรับคนที่ทำงานกลางแดดกลางแจ้งประมาณนี้นะคะเจอแดดหนักๆอะไรเงี้ยจริงๆอะเราทาแค่เนี้ยมันก็เหมือนจะพอใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติเราออกไปเจอแดดหนักๆทำงานกลางแจ้งอย่างเงี้ยคือมันก็กันแดดที่เราทาไปประสิทธิภาพมันก็จะลดลงนะคะเราก็ต้องทาเพิ่มอีกในระหว่างวันนะอันนี้คือรอบแรกนะทุกคนเกลี่ยง่ายมากดูดิ อันนี้คือทาไปรอบแรกนะคะแห้งไวมากซึมไวมากทาง่ายมากทุกคนเมื่อกี้เห็นปะเกลี่ยๆคุยแบบซึมแล้วอะไม่ต้องรอกันแดดปกติถึงจะไม่มีสีแต่ก็ต้องรอนิดนึงให้แบบมันซึมเข้ากับหน้าให้แบบมันปรับสภาพให้เข้ากับผิวหน้าเราใช่ไหมแต่นี่คือไม่ต้องเลยอ่ะอันนี้ทารอบสองทาเข้าไปเยอะๆได้เลยกันแดดนี่คือสำคัญมาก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 นะคะทุกคนครีมบำรุงอะเราก็สำคัญแต่ว่ากันแดดนี่คือห้ามลืมทาเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีทาเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีก็หมายถึงว่าถึงเราจะเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทาได้เลยนะกันแดดเนี่ยสภาพผิวเราอะมันจะได้แบบไม่แก่ก่อนวัยอะแล้วก็พวกฝ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ขึ้นเร็วแล้วก็ป้องกันด้วยอุ้ยทุกคนดูอันนี้กวางทารอบที่2ยังได้อยู่โอ้โหนี่กวางทาคอด้วยนะอย่าลืมทาคอนะคะไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยปกติคือเราทารอบนึงใช่ไหมเราก็ต้องแบบพักสักแป๊บหนึ่งให้แบบมันเซ็ตกับผิวอันนี้คือไม่ต้องนะคะคือเราทาปุ๊บทารอบ2ได้เลยแล้วก็ไม่เป็นคราบไม่วอกไม่ลอยเฮ้ยอันนี้ชอบคือแบบในวันรีบๆเราสามารถโบกครีมกันแดดแบบเต็มแล้วก็แบบ ทาทั่วๆได้เลยอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้คือดีมากมันจะประหยัดแบบเวลาในการแต่งหน้าของเรานะคะก็ไปหาลองกันได้ส่วนผสมก็คือธรรมชาติแบบล้วนๆก็คือว่านหางจระเข้อะมิโน15ชนิดเขาเคลมมาเลยว่าเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายซึ่งไปหาซื้อกันได้นี่นะคะแบบซองราคา49บาทมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ตามช็อปออนไลน์ทั่วไปนะคะตาม Shopee Lazada หรือไม่ก็วัตสันอะไรเงี้ยก็มีทั้งนั้นนะคะช็อปออนไลน์ก็สามารถหาซื้อกันได้ถูกและดีดีมาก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 ตอนนี้นะรู้สึกว่ามันดีมากแล้วก็แบบบางเบามากไม่รู้สึกว่ามันหนักหน้าไม่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยเราทากันแดดแล้วหน้ามันเหนอะหนะตอนนี้คือไม่รู้สึกเลยแล้วคือดูผิวแบบโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแบบคุมมันของเขาแล้วกันเนาะแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวกวางไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเอาที่แบบว่าเราแต่งปกติเนาะไม่ได้เซตแป้งอะไรเลยอะแค่แบบทาคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นแล้วก็แต่งหน้าปกตินะคะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้คือมันยังแบบไม่ได้มีความฉ่ำของผิวอะไรอย่างเงี้ยนี่นะแบบยังไม่ได้มีความมันใดๆเพิ่มขึ้นมา ผิวยังโอเคอยู่นะคะแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะเดี๋ยวกวางก็ใช้ชีวิตในห้องนี่แหละ <laughs> ไม่ได้จะไปไหนหรอกแต่ว่าจะใช้ชีวิตแบบว่าไม่ได้แบบอยู่ในห้องแอร์อาจจะแบบใช้ชีวิตลมปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันตอนเย็นนะคะว่าสภาพผิวหน้าเราเนี่ยจะยังเป็นยังไงเนาะไปละทุกคนบ๊ายบายเจอกันตอนเย็นค่ะ กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 1 นาทีนะคะจากที่เราได้ทดลองทากันแดดไปตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงนะคะก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมงแหละที่ผ่านไปก็จะให้ดูผิวหน้าคือกวางจะบอกว่าเวลาที่ผ่านไปนี่คือกวางแบบไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะคะกวางอยู่ในห้องที่ปกติที่แบบว่าเปิดพัดลมแล้วกวางก็ทำงานบ้านทำงานเก็บกวาดนู่นนี่นั่นซักผ้าถูพื้นขัดห้องน้ำแบบเป็นแม่บ้านอ่ะ1 วันแล้วก็ดูสภาพคือหัวไม่เหลือแล้วเพราะว่าแอบนอนตอนเย็นไปนะคะแล้วก็ตื่นมาหาข้าวกินแล้วก็มาถ่ายคลิปนะคะก็จะเห็นว่าสภาพผิวให้ดูอันนี้คือไม่ได้ซับหน้าอะไรใดๆเลยนะถ้าปิดแสงอะแป๊บนึงนะ อ่ะมืดไปเลยจ้าคืออยากให้เห็นแบบสภาพจริงๆที่แบบไม่ได้ใช้แสงอะดูนะเนี่ยอันนี้คือเหงื่อให้ดูความมันนิดมันแบบน้อยมากดูดิเนี่ยอันนี้คือแบบเป็นรองพื้นที่มันพองหายไปหมดแล้วแบบพอง เหมือนด่าเลยไม่ได้ด่าแบบมันแบบพร่องมันพร่องหายแบบคือมันมีรอเรือด้วยคือมันหายแบบมันจางไปแล้วอะไรเงี้ยรองพื้นอะไรเงี้ยเฮ้ยกวางจะบอกว่าเรื่องความมันคือได้เลยนะปกติคือกวางจะเป็นคนหน้าที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมันมากโดยเฉพาะที่โซนแบบคือต้องซับนะระหว่างวันแต่ว่าอันเนี้ยคือเหงื่อดูเห็นปะมันแยกออกระหว่างแบบความมันกับเหงื่อเห็นไหมเหงื่อมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วคือมันจะมีมันแบบนิดหน่อยตรงช่วงจมูกอยากให้เห็นแบบจริงๆเดี๋ยวนะกวางเพิ่มแสงก่อนเห็นปะ ประมาณนี้ทุกคนนี่คือสภาพหน้าที่ผ่านมาแล้ว 6-7 ชั่วโมงกวางขอเปิดแสงก่อนโอเคอันนี้คือใช้ไฟแบบนิดหน่อยนะคะเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความแบบเงาๆนิดนึงเห็นไหมแต่คือมันเป็นความเงาที่มันแบบไม่ได้ดูมันจนเกินไปมันได้อะทุกคนแล้วมันก็หน้ามันไม่เป็นคราบด้วยนะแบบปกติถ้าสมมติว่ารองพื้นที่มันหนักเกินไปใช่ไหมแล้ว เวลาเราทาแล้วนานๆไปบางทีมันจะเป็นคราบแล้วเวลาเหงื่อออกอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีความแบบไหลเป็นแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเคยเห็นใช่ไหมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ดีอะเวลาผ่านไปมันจะมีความแบบเป็นคราบขาวๆออกมาเงี้ยให้เราเห็นว่ากันแดดมันไม่ดีนะคะแบบทาแล้วเป็นคราบอย่างงี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทาให้ดูว่าระหว่างแบบเราแต่งหน้าเนี่ยระหว่างวันเราสามารถทาได้เดี๋ยวอันนี้เราก็ซับหน้าก่อนนะคะใช้กระดาษทิชชู่นะซับหน้า มีความแบบเปียกเหงื่อไม่ใช่แบบมีความมันอะเห็นปะนี่นิดเดียวเองแต่แบบความมันคือดีอะเฮ้ยกวางทุกคนเอ้ยกวางทุกคนกวางแบบประทับจิตประทับใจอะเอาจริงเนี่ยจริงๆคือหายากอะกันแดดที่จะทำให้หน้าเราแบบไม่มันเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าคือกวางทาไปเยอะมากทุกคนก็จะเห็นว่าแบบโบกไปเยอะมากหนักมากจริงๆคิดว่าตอนเย็นนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะได้อยู่โอเคเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูนะคะเผื่อแบบว่าสำหรับสาวๆเนาะที่แบบว่าทำงานกลางแดดหรือว่าเราต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกแล้วเราต้องเจอแดดเจอฝุ่นมลภาวะทั้งวันอะไรเงี้ยก็จะลองดูว่าเราจะสามารถใช้ระหว่างวันได้ไหมอะไรเงี้ยเราต้องแบบเจอแดดหนักเพราะว่าตอนนี้ก็แดดแรงจริงประเทศไทยเราจะได้แบบพกพาไปทาได้อย่างงี้มาทากันไปอีกรอบฉ่ำๆปาดลงมือให้หมดเลยแล้วกันหนึ่งมือเต็มๆที่เราจะทากัน ตบๆไปอุ้ยได้นะดูดิเวลาทาก็แบบทากดๆนะคะเพราะว่าเรามีแบบว่ารองพื้นมีอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมถ้าเราแบบปาดไปเลยเดี๋ยวรองพื้นมันจะหายทากดๆอย่างนี้นะอุ้ยทุกคนได้ดูดิเนี่ยคือยังได้อยู่นะเนี่ยเห็นปะผิวแบบมันไม่ได้แบบมีความมันขึ้นมาเยอะจากเมื่อกี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ทาได้แบบทาทับได้คือมันไม่วอกไม่ลอยไม่เป็นคราบเลยนะดู เห็นปะเนี่ยไม่มีความแบบเป็นคราบของการทารองพื้นขึ้นมาเลยดีนะคะประทับจิตประทับใจก็คือเนี่ยถ้าสมมติเราทาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบคอนซีลเลอร์ทับเนี่ยตรงนี้ตรงที่มันแบบหลุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์กบๆๆแล้วก็อาจจะใช้แป้งซับนิดหน่อยก็คือผ่านได้แล้วนะคะก็สำหรับใครต้องการหากันแดดอยากมาลองใช้แล้วก็หากันแดดที่แบบว่าสำหรับคนที่ผิวมันผิวอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะแล้วก็สำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอ่ะ ลองหาใช้ดูไม่มีกลิ่นไม่มีสีคือดีมากราคาแค่49 บาทนะคะหรือว่าจะไปซื้อแบบขวดมาใช้เลยก็ได้เพราะว่าดีดีมากจริงกวางว่ากวางก็ลองให้ดูแล้วแหละว่ามันดียังไงก็จากที่ในคลิปก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าใช้แล้วคือดียังไงอะถ้าชอบนะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กวางนะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็อย่าลืมติดตามกวางครบทุกช่องทางด้วยนะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย จะมีความแบบเครื่องสำอางหลุดนิดนึงแล้วก็แต้มคอนซีลเลอร์แต้ม นิดเดียวก็ได้แล้วเห็นปะเป็นไง ได้ละ ดี